สาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน
มาพวกเรามาชมสวน
การ
สวนชวนให้ใจชื่นบาน
สร้างประสบการณ์ในการทำงานกับคนรุ่นใหม่
เราสุขสำราญ
อันเนื่องจากว่าเสถียรธรรมสถานมีโครงการที่จะพูดถึงเรื่องคนรุ่นใหม่ที่สนใจธรรมะ
ชมสวน
ในกรณีที่ทั้งทางโรงเรียนส่งมา หรือว่าสมัครกันมาเองเป็นหมู่คณะ เช่นกลุ่มนี้คือสมัครใจมาเองเป็นหมู่ โรงเรียนไม่ได้ส่งมา แต่ว่ากลุ่มที่สนใจ แล้วมีโอกาสที่จะได้ ใช้การเฝ้าสังเกตตัวเองในสามวันนี้ แล้วกลับไปอยู่กับสิ่งที่ตัวเองสนใจอย่างไรอย่างไม่ทุกข์นะคะ เราจะคณะแนะนำคณะทีมงานของเรา ซึ่งเด็กๆจะต้องอยู่กับ ทีมงานเนี้ยในช่วงสามวันเนี้ยอย่างคนที่จะต้องรู้จักกันให้ได้นะคะ ก็ขอแนะนำทีมงานเลยค่ะ เอาไมโครโฟนส่งให้คณะแม่ชี ออกมานั่งข้างหน้าอย่างนี้เลยลูก เพราะน้องทางนี้จะไม่เห็น มาทางนี้เลยค่ะ นั่งหน้ากระดานอย่างนี้ให้เด็กๆทางฝั่งนี้เห็นด้วย เรามีคณะแม่ชีอยู่ในนี้เนี่ยนะคะ ทั้งหมดเนี่ยแปด แต่ว่าตอนนี้เนี่ยแยกย้ายกันไปทำงานที่อื่นด้วย ก็เลยเอาผู้ที่สามารถเข้ามาได้เนี่ยมาแนะนำก่อนนะลูกจ้ะ
ธรรมสวัสดีค่ะกราบธรรมสวัสดีคุณแม่ที่เคารพอย่างสูงแล้วก็ ขอธรรมสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกทุกคนนะคะเมื่อเช้าก็ได้เจอกันแล้วแล้วก็น้องๆคงได้ทราบชื่อแล้วนะคะ ก็ขอยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนด้วยความจริงใจแล้วก็รู้สึกดีใจที่น้องๆเป็นกลุ่มใหม่นะคะที่ไม่แม่ชียังไม่เคยได้ได้มีโอกาสทำงานร่วมกับกลุ่มของน้องๆก็อยากจะขอโอกาสเรียนรู้กับน้องๆให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ
ยังไม่ทราบชื่อเลยค่ะ
แม่ชีแม่ชีกิค่ะ ค่ะเรียกแม่ชีกิก็ได้
จะให้จำยังไงง่ายที่สุดคะ กติกาเดียวกันคือแนะนำตัวเองให้จำได้ง่ายที่สุด
แม่ชีก็คิดว่า เป็นคนที่หูแหลมนะคะ <laughs> ใส่แว่น <laughs> สองอย่างค่ะให้จำง่ายที่สุดก็ปกติก็จะทำงานช่วยคุณแม่ชีพิสมัยอยู่ที่ธรรมศาลานะคะก็จะได้เจอกับน้องๆตลอดนะคะมีอะไรก็ขอให้น้องๆบอกได้นะคะแม่ชีช่วยเหลืออะไรได้ก็ยินดีนะคะ ค่ะขอบพระคุณค่ะ
กราบคุณแม่แล้วก็ธรรมสวัสดีเด็กๆนะคะ เมื่อเช้าเราก็ได้ร่วมกิจกรรมกันแล้วในการสวดมนต์และก็ออกกำลังกายแบบโยคะกันนะคะ ก็แม่ชีก็จะเป็นผู้ที่ชวนเด็กๆได้ดูแลร่างกายพร้อมกับรักษาจิตของเราในขณะที่เราเคลื่อนไหวร่างกายไปด้วย แม่ชีก็จะอยู่บริเวณแถวนี้โดยทั่วไปนะคะ จะเป็นผู้ที่ดูแลในเรื่องของเครื่องเสียงนะคะ ชื่อแม่ชีพิสมัย หรือว่าเด็กๆอาจจะเรียกแม่ใหม่ก็ได้นะคะ โดยทั่วไปในที่ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นลุงยามหรือว่าพี่อาสาอื่นๆเขาก็จะชอบเรียกว่าแม่ใหม่กันนะคะ เด็กๆจะเรียกด้วยก็ได้นะคะ
กราบขอโอกาสคุณแม่เจ้าค่ะ ธรรมสวัสดีน้องๆค่ะ ชื่อแม่ชีน้ำเพชรค่ะ ก็ดูแลเรื่องที่พักแล้วก็ดูแลคุณแม่นะคะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
จะจำเขาได้ยังไงจ๊ะเนี่ยคนเนี้ย
ตัวตัวอ้วนกลมเจ้าค่ะ
โอกาสคุณแม่นะคะธรรมสวัสดีน้องๆทุกคนค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ชุมชนแห่งการเรียนรู้นะคะจะเรียกแม่ชีว่าพี่อมรรัตน์ก็ได้ค่ะก็ได้มีโอกาสเข้ามาเพื่อที่จะทำงานให้เป็นประโยชน์ได้บ้างสำหรับพลังงานเล็กๆที่เราพอจะเป็นประโยชน์และยินดีที่น้องๆเข้ามาทำให้พวกเราได้เป็นประโยชน์และรู้สึกว่าหลังจากที่เราได้สบสายตากันตอนเช้าๆรู้สึกสายตาของน้องทุกคนใฝ่เรียนใฝ่รู้ซุกซนมากค่ะและรู้สึกดีที่เราจะได้เรียนรู้ร่วมกันในสามวันนี้นะคะก็เป็นคนตัวผอมๆเล็กๆค่ะ
แม่ชีทั้งสามท่านเนี่ยจะอยู่กับพวกเราในสามวันนี้ในฐานะของแม่ชีพี่เลี้ยง ที่จะชวนเราให้ทำอะไรด้วยกัน ให้ถือว่าเป็นการทำนำแล้วกันอย่าถือว่าสอนเลย เพราะว่าเราเชื่อว่าเราเรียนรู้กับเด็กๆตั้งแต่ชีวิตเขาปฏิสนธิจิตอยู่ในท้องมามากแล้วเราไม่เคยคิดว่าพวกเราสอนใครแต่สิ่งที่เรารู้ก็คือกับการงานที่เราได้ทำอยู่กับคนในหลากหลายวัยหลากหลายสถานะ มันทำให้เราได้เติบโตทางจิตใจ แล้วเราก็มักจะมีชีวิตที่ใช้การงานเป็นฐานแห่งการภาวนาร่วมกันอย่างนี้ ฉะนั้นในช่วงเวลาสั้นๆสามวันนี้ไม่ได้ยาวเลย ถ้าใครสามารถใช้สามวันนี้ฝึกฝืนใจตัวเอง ไม่ใช่ฝึกตามใจตัวเอง ฝึกฝืน แต่ฝืนอย่างอ่อนโยน แล้วก็ฝึกให้เห็นว่าเพราะความอ่อนโยน มันมีพลังในการเปลี่ยนแปลง สิ่งที่ยาก ให้ไปในทิศทางที่ก้าวหน้าขึ้น การที่เราจะต้องมีพี่เลี้ยงที่จะต้องคอยทำนำพวกเราให้เกิดกระแสของการเรียนรู้ที่จะทำให้เราอ่อนโยนนั้น มันไม่ได้อาศัยแค่เพียงการ นั่งหลับตาในท่าใดท่าหนึ่งเท่านั้น ตั้งแต่ตื่นนอนตอนเช้าจนถึงหลับไป เราจะอยู่ด้วยจิตที่ ไม่ขุ่นมัวได้อย่างไรเป็นโจทย์ของเรา ไม่ขุ่นมัว ฝืนอย่าให้จิตมันเคยคิดอย่างที่มันส่งผลจากความคิดเป็นความทุกข์ ฟังให้ดีนะ มันน่าสนใจมากในการจับประเด็นของการเข้าค่ายข่าวนี้ จะถือศีลอะไรก็ช่างเถอะ แต่ในข้อปฏิบัตินั้นคือเราต้องมีชีวิตที่เป็นอิสระจากความขุ่นมัว ความขุ่นมัวในที่นี้ก็ทำนองว่า มันมีอาการอาจจะเบื่อ ท้อ เหงา เศร้า มีอาการของความทะยานไปไขว่คว้า หรือบางทีมันก็เกิดความลังเลสงสัย ฟุ้งซ่าน รำคาญใจ อาการเหล่านี้เราเรียมรวบรวบ แบบประเภท รวมความให้เห็นว่ามันหมายถึงอาการที่ผิดไปจากความเป็นปกติประภัสสร เข้าใจไหมคะ เช่นโกรธเนี่ยเป็นอาการที่ผิดปกติไหม รำคาญใจเป็นไหม ริษยาเป็นไหม เห็นคนอื่นได้ดีแล้วขอบตาร้อน อย่างนี้เรียกว่าขุ่นมัวไหม ขุ่นไหมคะเด็กๆ เคยเป็นไหม นึกไม่ค่อยออกเหรอ เดี๋ยวเห็น ถ้าเฝ้าสังเกตจะเห็น น่าสนใจมากเลยว่าเรื่องนี้อาศัยการเห็นคนอื่น ก็ไม่ชัด เท่ากับเห็น เห็นตัวเอง แม่ชีอมรรัตน์บวชมามากกว่า สิบ สิบห้าปีหรือยัง สิบหกปี สิบหกปียังเห็นตัวเองได้ยากเลย สามวันเนี่ย จะขนาดไหนอะคิดดูสิ ยี่สิบห้าปีอย่าง ข้าพเจ้านี่ก็ ผุบผุบโผล่โผล่อยู่ตลอดเวลา แต่เราต้องอาศัยความอ่อนโยนทั้งนั้น อ่อนโยนขณะที่เห็น เพื่ออะไร เพื่อไม่เป็นไง อ่อนโยนในขณะที่เห็นเพื่อไม่เป็นน่ะนั่นแหละ ปัญญาละ ปัญญาอยู่ตรงเนี้ยเห็นเพื่อไม่เป็น คนเก่งเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่มีนะ มีแล้วจึงเห็น คนไม่เก่งเนี่ยคนที่แบบล้มลุกคลุกคลานเนี่ยคือมี แล้วไม่เห็น คนที่มีปัญญาคือเห็น แล้วไม่เป็น คนที่ไม่มีปัญญา คือประเภทที่ไม่รู้ว่า มีเพราะไม่เห็น ฉะนั้นเวลาที่เราเห็นว่าเรากำลังอยู่ในภาวะของความอึดอัดถ้าเราเห็นว่าเรามีไหมไม่ได้หมายความว่าเราชั่วนะ หมายความว่าเราเริ่มรู้ทันมันแล้ว คนเก่งไม่ใช่ต้องสร้างภาพมายาว่าฉันไม่มีฉันไม่เป็น นี่มายา ถ้าเป็นก็รู้ว่าเป็นอ่อนโยนกับสิ่งที่เป็น เพื่อ แก้ไขมัน นี่คือกติกาง่ายๆพอเข้าใจไหม ทำไมเธอตึงมากขนาดนี้ เธอกะจะมาบรรลุธรรมในสามวันนี้เหรอ หรือว่าเธออยากจะเป็นพระอริยะบุคคลในสามวันนี้ประเภทขั้นไหน หรือเธออยากจะชนะ ใจตัวเธอ แค่เพียงไอ้เรื่องเล็กๆที่เธอเห็นน่ะเธอเห็นว่าเธอมีนิสัยอย่างเงี้ยเล็กๆแต่มันน่ารำคาญตัวเองจริงๆไอ้เล็กๆนี่แหละมันกวนตลอด เอาอีเรื่องเล็กๆนี่แหละให้รอดสักเรื่องนึง พอจะเข้าใจเรื่องอื่นๆได้มากขึ้นไหม สามวันเนี่ยนะไม่มีแรงทำอะไรเรื่องใหญ่ๆหรอก เข้าใจไหมลูก เราเนี่ยเคยเห็นกันบ้างหรือเปล่าเนี่ยเอาดีกว่าเตรียมอุดมใช่ไหมเราเนี่ย เตรียมไหนเนี่ย พัฒนาการ ไม่เตรียมหนึ่งเลย ได้ข่าวว่าเด็กโรงเรียนนี้เป็นยังไงบ้างไหม รู้ตัวบ้างไหม ไม่รู้เหรอ แล้วรู้ตัวเองบ้างไหมว่ามีอะไรอยากแก้ไขตัวเองอะรู้ไหม ปรัชญารู้ไหม ไม่รู้ ตาย เอาจะมันจะเริ่มต้นยังไงยังไม่รู้ว่าตัวเองจะแก้ไขอะไรเลย อ้าวอุกฤษรู้ไหม เอออะไร ฟุ้งซ่าน เนี่ยอาการที่ต้องรู้ต้องตั้งเป็นหลักไว้
ก็ผมนะครับก็คือว่าจิตฟุ้งซ่านแบบเวลานอนก็แบบบางทีก็นอนไม่ค่อยหลับอะไรอย่างเงี้ยครับก็
ฟุ้งไปด้วยเรื่อง ที่
คือแบบ
ประเภทอะไรมากหรือฟุ้งแบบประเภทอะไรไหนสิ
ก็อย่างเช่นบางทีแบบ แบบว่าฟังเพลงก็อย่างเงี้ยก็คือแบบ อยากฟังอีกอะไรประมาณนี้คือแบบ ก็คืออยู่
ฟังแล้วก็ปรุงไปเลย
อยู่ในสมองบางทีก็แบบ ก็คือเวลานอนก็แบบก็แบบ
เหมือนเทปที่มันกอกลับไปกลับมาอย่างเงี้ยเหรอ
ก็แบบคิดคิดอะไรอย่างเงี้ยก็ ก็มักจะเป็นในช่วงนี้เพราะว่าช่วงนี้ก็ ฟังเพลงบ่อย
ก็จะได้รู้อาการประเมินเปิดประมาณว่าอย่างนี้นะฟุ้งซ่านอยู่กับบทเพลงเพราะฟังบ่อย อ่ะตัวดำกว่าเขาไงสิ หืม กัมมาลา
ก็เดี๋ยวนี้ก็นอนไม่ค่อยหลับครับเพราะว่า ก็ส่วน <laughs> ก็แบบเออคิดมาก เรื่องแบบเรื่องเรียนด้วยครับ
อืม
แต่ก็อยากจะปล่อยปล่อยเหมือนกัน
อืม เพราะรู้ว่ามัน
มัน มันทำให้ทุกข์อะครับ
เพราะผลจากการคิดมากเรื่องเรียนมันทำให้เรา
ผมทำปวดหัวครับ
อืมโอเคอย่างเงี้ยคืออาการที่เราอยากรู้เข้าใจไหมเห็นว่าตัวเองมีข้อด้อยอะไรที่อยากจะช่วยปรับเปลี่ยนตัวเองเพราะในสามวันเนี่ยถ้าเราเอาสักเรื่องหนึ่งมาเป็นโจทย์ของเราแล้วเราจะเรียนรู้ที่จะทำให้สิ่งนี้มันคลี่คลายเนี่ยค่ะมันมีการตรวจสอบตัวเองว่าทำได้หรือไม่ได้เป็นการประเมินภายในเข้าใจไหมลูก อ่ะเห็นตัวเองอยากแก้อะไรสักคนสิเอาผู้หญิงหน่อยผู้หญิงลีลาตัวใหญ่สุดสิ ปรารถนาอะไรที่จะแก้ไขตัวเอง
อยากแก้นิสัยใจร้อนของตัวเองอะค่ะ
ใจร้อน
เป็นพวกทำอะไรไม่คิดหน้าคิดหลังอะค่ะ
ไม่ไม่รอบคอบก่อนทำ
ใช่ค่ะ
แล้วพอทำแล้วเป็นยังไง
ก็เสียใจทีหลังว่าไม่อยากทำลงไปเลย
อืม อืมอ่าอันนี้เป็นอาการที่ดี ขอให้ทุกคนเขียนสิ่งนี้ส่งมาให้คณะแม่ชี ว่ามาสามวันนี้ต้องการแก้ไขอะไร นี่ยังไม่เห็นใบสมัคร ในใบสมัครเขียนแล้วหรือยังคะ นี่เด็ก วี ไอ พี มาจากไหนล่ะเนี่ยไม่ต้องเขียนใบสมัครฮะ ในใบสมัครเขาจะทำสถิติขึ้นมาให้ดูว่าโดยประมาณการรุ่นนี้จะต้องเตรียมการสอนอะไรเพราะเปิดเผยตัวเองว่าต้องการแก้ไขอะไรเข้าใจไหมลูก ใครที่ยังไม่ได้เขียนใบสมัคร โดยปกติเขาจะไม่ให้ใครเข้ามานอนที่นี่โดยไม่มีหลักการทิ้งไว้กับเรานะเกิดอะไรขึ้นเราช่วยไม่ทันนะ เราต้องรู้กรุ๊ปเลือดเราจะต้องรู้ความเป็นเฉพาะตัวพอสมควร นี่อย่ามาทำให้เราทำงานประมาทไปด้วยนะจ๊ะ ฉันไม่ได้ทำงานแค่นี้นะ ใครยังไม่ได้เขียนใบสมัครยกมือขึ้น คุณแม่ แล้วใครเป็นคนส่งเรื่องนี้เข้ามา แฟ้มอยู่ไหนลูก แฟ้มออกมาเลยกิไปทำสถิติมา ถ้ามีการเขียนสิ่งที่ต้องการ แก้ไขตัวเองแล้ว ยกขึ้นมา ถ้ายังไม่มีแจกกระดาษเปล่าเขียนเดี๋ยวนี้เลย เราต้องการรู้ว่าเด็กๆเห็นตัวเองว่า มันมีลักษณะที่ มีแล้วชีวิตมันไม่เป็น อิสระจากทุกข์แล้วอยากแก้ไขเพราะเราอยากช่วย เรียนรู้กับเรื่องเหล่านี้เข้าใจไหม แล้วอย่าเสแสร้งนะเอาจริงนะ อย่างเนี้ยลีลาบอกใจร้อน ถ้าลีลารู้วิธีการที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยจัดการกับสิ่งที่มันร้อนที่มันเกิดขึ้นแบบรู้ไม่เท่าทันแล้วชำนาญจนกระทั่งทำให้มันไม่เกิดได้เธอก็บรรลุธรรมอะลีลา เธอก็มีลีลาของชีวิตในการที่จะทำให้ตัวเองเป็นอิสระจากทุกข์ทันทีอย่างนี้เราต้องรู้และวิธีการที่รู้ได้ดีที่สุดคือการเปิดเผยของตัวเองเข้าใจไหมลูกเขาไม่เอาไปประกาศประจานหรือไปบอกใครหรอกนะไม่เกี่ยวไม่ใช่งานของเรางานของเราคือขอให้เรารู้ว่าสิ่งที่คนนั้นต้องการแก้ไขคืออะไร หนูเขียนแล้วยังคะทุกคน ที่เขียนแล้วยกมือขึ้นคนที่เขียนว่าตัวเองต้องการแก้ไขอะไรในคอร์สนี้ยกมือขึ้น อ่ามีภูมิ ภูมิทศเขียนคนเดียว อ่าเอาอย่างนี้ลูกถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวลองไปดูแจกใบสมัครมันจะเขียนว่าสิ่งที่คุณประสงค์ที่จะแก้ไขอ่ะจากการปฏิบัติคราวนี้เข้าใจไหมคะอันนี้เป็นไฮไลท์ของใบสมัครเลยลูก มันจะทำให้เราเนี่ยค่ะสามารถที่จะจัดกระบวนการของการเรียนรู้ในสามวันกับกลุ่มนี้ได้ชัดที่สุดเข้าใจไหมลูก เวลาเราจะเข้าไปไหนเราต้องรู้จักเขารู้จักเรานะคนดี อ้าวล่ะ ถ้าอย่างนั้นให้เวลาคนอื่นที่มาปฏิบัติด้วยอยากเขียนไหมคะแต่ส่วนใหญ่เขียนไว้แล้วในใบสมัครนี่ใช่ไหมเพราะเพราะเราช่วยอยู่แล้วใช่ไหมลูกน่ะอันนั้นนะคะจะดีมากพวกที่พี่ๆที่มาอยู่ก่อนห้าหกคนที่สวดมนต์เขียนหมดแล้วล่ะเพราะว่าเขาเสนอให้คุณแม่เห็นแล้ว ว่าจะช่วยกันยังไงเพราะเราต้องเรียนรู้ร่วมกัน ให้เวลาเด็กๆสักหน่อย แม่ให้สัก ห้านาที เราคงไม่มีอะไรที่จะเขียนมากแล้วแต่แม่ขอความจริงใจนะคะคนดี จริงใจที่จะบอกว่าฉันอยากจะ เปลี่ยนแปลงตัวเองเรื่องอะไร ฟังนะคะในสามวันนี้ฉันอยากจะเปิดเผยว่าฉันจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เรื่องอะไร
ติดตามฟังรายการสาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน ซอยวัชรพล ถนนรามอินทรา ห้าสิบห้า กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองสามศูนย์
ท้องฟ้า ให้อยู่ ร่วมกันเพื่อสุขพึ่งพา ขอแผ่เมตตา สิ้นทุกข์สุขเธอ